สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel นะคะ วันนี้เราก็จะไปใส่ปุ๋ยข้าวรอบแรกกันนะคะ ข้าวที่เราปลูกปีนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านาปีนะคะ ปลูกในพื้นที่นาดินทรายนะคะ ของเราส่วนใหญ่จะเป็นดินทรายหรือว่าดินร่วนปนทรายนะคะ ใส่ปุ๋ยรอบแรกปีนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นสูตร สี่สิบศูนย์ศูนย์ ผสมกับ สิบหก สิบหก แปด เนื่องจากนาเราเป็นนาดินทรายซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนก็ต้องเพิ่มธาตุอาหารลงไปนะคะ ปีที่แล้วเราใช้ สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ บวกกับ สิบหก สิบหก แปด นะคะ ส่วนปีนี้เราใช้ สี่สิบ ศูนย์ศูนย์ บวกกับ สิบหก สิบหก แปด เดี๋ยวเรามาดูเม็ดปุ๋ย สี่สิบ ศูนย์ศูนย์ นะคะ อันนี้เราใช้ของตรามงกุฎนะคะ ตัวเม็ดปุ๋ยเขาก็จะเป็นเม็ดปุ๋ยโฟมของยูเรีย แล้วก็จะมีธาตุ ตัวสารปรุงดินนะคะ ที่เป็นเม็ดสีเทาๆนะคะ เข้ามาด้วย เดี๋ยวเรามาดูเม็ดปุ๋ย สิบหก สิบหก แปด ค่ะ อืม สิบหก สิบหก แปด เราใช้เป็นตรากระต่ายนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะผสมปุ๋ยเนาะ แล้วก็ไปใส่ที่ทุ่งนา เดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งนาค่ะ ค่ะทุกคนคะ ด้านหลังนี้ก็คือทุ่งนาข้าวหอมมะลิของเราเองนะคะ ข้าวเริ่มสวยแล้วค่ะ วันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยแล้วก็ซ่อมข้าวด้วย แล้วก็สำรวจแปลงนานะคะ ดูว่ามีโรคหรือมีอะไร จากที่สังเกตนะคะ ก็จะเห็นว่าเริ่มมีเชื้อรานะคะ เริ่มมีเชื้อราเป็นบางจุด เราก็จะ พ่นยาฆ่าเชื้อรานะคะ ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ อีกเจ็ดวันหรือเดี๋ยวต้องมาดูเรื่อยๆนะคะ สองสามวันมาดูอีกทีนึง ถ้าเป็นเยอะก็ จะพ่นเลยนะคะ ทุกคน เป็นเชื้อรานะคะ นี่ค่ะ ทุ่งนาของเราสวยงามค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนานะคะ นี่ ดูข้าวเรา ปลอกปอกแป๊กมาก แปลงนี้ไม่ค่อยมีน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยแปลงนี้เร่งให้เขาโตสักหน่อย นี่นะคะ พื้นที่นาทั้งหมดของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ปุ๋ยผสมมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับสูตร สี่สิบ ศูนย์ศูนย์ กับ สิบหก สิบหก แปด นาดินร่วนปนทรายหรือนาดินทรายนะคะ ข้าวนาปีใช้สูตรนี้นะคะ ดีเลย ปีที่แล้วเราใช้ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะคะ กับ สิบหก สิบหก แปด มาปีนี้เราใช้ สี่สิบศูนย์ศูนย์ นะคะ ลดค่าใช้จ่ายด้วย แล้วก็ตัว สี่สิบศูนย์ศูนย์ จะมีสารปรับปรุงดินเสริมเข้ามาด้วยนะคะ เราก็เลยใช้สูตรนี้เพราะว่ารู้สึกว่าดินมันจะอ่าซีดนะคะ แล้วก็ทรายมากๆนะคะสำหรับปีนี้ จะให้ดูเราก็จะใส่แปลงนี้นะคะ นู่นนะคะ นี่นะคะ ทาง หญ้าเยอะมากๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยกระตุ้น ให้ต้นข้าวเขาโตอีกสักนิดนะคะ อ่า ใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะตัดใบแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะทุกคน ใส่ปุ๋ย อันนี้ซูมแบบสามเท่านะคะ หญ้าเยอะมากค่ะทุกคน เราซื้อยาฉีดหญ้ามาแล้วนะคะ ส่วนมากจะเป็นต้นสโหน่นะคะ แปลงนี้ เป็นต้นสโหน่ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปใส่ปุ๋ยก่อนนะคะ โอเค